หลังจากที่ฝ้ายได้พาคุณผู้ชมไปพบกับระบบบริหารจัดการร้านกาแฟของฝ้ายแล้ว วันนี้ฝ้ายก็จะพาคุณผู้ชมไปพบกับร้านอินเทอร์เน็ตที่ใช้ระบบ automation ในการที่จะทำให้แอร์ในร้านมีชีวิตเหมือนคน คอยบอกเตือนสิ่งต่างๆให้เจ้าของร้านได้รู้แบบไม่พลาด โดยครั้งนี้ฝ้ายจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมร้านอินเทอร์เน็ตที่ดีที่สุด พร้อมเปิดประสบการณ์เจ้าของร้านสุด Exclusive ที่จะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจไปกับระบบ automation ที่มีเสน่ห์และน่าหลงใหลแบบที่คุณไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับฝ้ายถิตารี และรายการ Living Intrend Presented by Modia นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะฝ้ายก็อยู่ที่ร้านนุกเน็ต ร้านอินเทอร์เน็ตที่ใช้ระบบ automation ในการบริหารจัดการร้าน จากร้านอินเทอร์เน็ตเล็กๆร้านหนึ่งนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีร้านที่ใหญ่โตและขยายสาขาได้เร็วขนาดนี้ ถ้าเผื่อคุณผู้ชมอยากทราบแล้วเนี่ย เราไปถามพี่เจ้าของร้านกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ การที่ได้ใช้ระบบ automation ในการบริหารร้าน โดยเฉพาะระบบ Air Automation เนี่ยค่ะ อยากให้พี่ไนท์ช่วยเล่าถึงประโยชน์ที่ดีที่สุดของระบบ Air Automation ในการบริหารร้านอินเทอร์เน็ต ที่มีเครื่องกว่า สี่ร้อย เครื่องใน ห้า สาขา ว่าพี่ไนท์ทำให้สำเร็จอย่างนี้ได้ยังไง ช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ตั้งแต่พี่ได้ติดตั้งระบบ Air Automation นะคะทำให้พี่เนี่ยหมดกังวลเรื่องการบริหารจัดการร้าน พี่ไม่ต้องทำอะไรเลย มันเป็นเหมือนตัวช่วยในสิ่งที่พี่ทำไม่ได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นพี่ต้องขออธิบายภาพรวมๆก่อนนะคะว่าพี่ใช้ระบบ Automation ในการบริหารจัดการร้านยังไงบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่ระบบ Security ก่อนนะ พี่จะมีกล้องวงจรปิดที่ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยต่างๆ ภายในร้าน มีการเก็บภาพถ่ายของลูกค้าทุกคนไว้ในเมล พอลูกค้าเดินเข้ามาในร้าน ลูกค้าก็จะซื้อคูปองที่ตู้ไซเบอร์เปย์ไป login ที่เครื่อง เมื่อลูกค้าเลิกเล่น เครื่องก็จะปิดเองอัตโนมัติ และเจ้าตู้ไซเบอร์เปย์เนี่ยมันทำให้พี่สบายใจในเรื่องเงินด้วย เพราะมันทำหน้าที่เก็บเงินแทนพนักงานในร้านทำให้ลดปัญหาความผิดพลาดในเรื่องเงินที่อาจจะเกิดจากพนักงาน และลดต้นทุนในการจ้างพนักงานดูแลร้าน
และ Air Automation เนี่ยค่ะ มันเป็นยังไงคะ
ก็เริ่มตั้งแต่การเปิดแอร์นะ พี่ก็สามารถเปิดปิดแอร์หรือควบคุมอุณหภูมิความเร็วของแอร์ผ่านมือถือ เช่น แอร์ในร้านพี่มี สิบ ตัว พี่จะแบ่งเป็น สอง ช่วง แอร์ ห้า ตัวแรกเนี่ยพี่จะเปิดตั้งแต่ช่วง เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม ส่วนอีก ห้า ตัวเนี่ยพี่จะเปิดตอน สามทุ่มถึง เก้าโมงเช้าสับกันไปอย่างเงี้ยทุกวัน เพื่อลดปัญหาเรื่องค่าไฟ แล้วก็เป็นการถนอมแอร์ในตัวด้วย แต่มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะ จะมีตัวเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิ มันจะรู้ได้เลยว่าตอนนี้คนในร้านมีมากหรือมีน้อย ถ้าคนในร้านน้อยนะน้องฝ้าย แอร์บางตัวเนี่ยมันจะปิดเอง แต่ถ้าคนเยอะเนี่ยมันสามารถปรับอุณหภูมิให้เหมาะสม มันจะสามารถรู้ด้วยตัวมันเองเลย โดยที่พี่ไม่ต้องไปควบคุมอะไรมันเลย แต่ในขณะเดียวกันนะฝ้าย พนักงานในร้านก็สามารถควบคุมแอร์ผ่านรีโมทได้เช่นเดียวกัน ระบบจะทำการส่งข้อความผ่านมือถือเพื่อที่จะเตือนพี่ว่าค่าไฟเนี่ยแพงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว พี่เสียหายไปเท่าไหร่แล้วนะคะ แนะนำให้พี่เนี่ยควรจะล้างแอร์ตอนไหน เหมือนที่พี่อ่ะบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรก เพราะพี่อ่ะไม่ต้องทำอะไรเลย มันเหมือนเป็นตัวช่วยในสิ่งที่พี่ทำไม่ได้ ระบบจะทำการแจ้งเตือนพี่ทุกครั้ง และเนี่ยคือระบบ เอ ไอ พอล้างแอร์เสร็จแล้วนะ ระบบก็จะทำการแจ้งเตือนให้พี่ได้รู้เลยแหละว่า ได้ทำการล้างแอร์เสร็จแล้ว จากความเสียหายเรื่องค่าไฟแอร์จากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวนเงิน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท หลังจากที่พี่ล้างแอร์เสร็จแล้วนะ ความเสียหายลดลงเหลือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นจำนวนเงิน หกร้อยสิบเก้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ อยู่ในเกณฑ์ บี ขณะเดียวกันพี่ก็สามารถดูรายงานสถานะต่างๆจาก log ว่าแอร์ตัวไหนของพี่เนี่ยมีปัญหายังไงตรงไหน พี่ก็สามารถตรวจสอบได้ อ้าว พอดีเลย มีข้อความแจ้งเตือนจากอีกร้านหนึ่งพอดีว่าอีกร้านหนึ่งอ่ะพี่ใช้แอร์เก่า ระบบรายงานว่ามีแอร์เสีย และวิธีการติดตั้งระบบเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะ เพียงแค่นำบอร์ดลูกต่อเข้ากับแอร์ ไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยาก ระบบ automation นี่แหละที่ทำให้พี่บริหารจัดการร้านได้ดี พี่มีกำไรเพิ่มมากขึ้น และสามารถที่จะเพิ่มสาขาและขยายร้านได้อีกเรื่อยๆ
ฝากบอกอะไรให้กับคุณผู้ชมที่ดูรายการนี้อยู่ แล้วก็สำหรับลูกค้า วี ไอ พี ค่ะ
อยากให้ทุกคนมีไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัย เปลี่ยนรูปแบบการบริหารร้านแบบเดิมๆ อยากให้ชีวิตของทุกคนง่ายขึ้นค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะจอยหรืออยากจะรู้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมคุณผู้ชมก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ngdrei ดอท co ดอท th ค่ะ ถ้าเกิดมีเรื่องราวดีๆที่คุณผู้ชมพลาดชมเกี่ยวกับระบบ automation นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถรับชมรายการ Living in Trend Presented by Modia ย้อนหลังได้เลยนะคะ ที่ Modia YouTube Channel คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดการเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ